โอเคครับทุกคนก็สวัสดีครับเพื่อนๆนานาทุกคนนะครับวันนี้ผมจะไปตกปลาอีกครั้งนะเมื่อวานผมไปมาละ ประมาณสองชั่วโมงไม่ได้สักตัวเลยครับไม่กัดด้วยเลยนะ วันนี้ผมจะลุยด้วยกบกระโดดดูนะ โดยกบเก่านะครับไม่รู้จะใช้ได้ผลไหมนะ ทำเบ็ดให้คมละไปะเราไปลุยกันครับโอเคครับก็ถึงหมายแล้วครับเดี๋ยวมาลุยกัน น้ำเยอะเหมือนเดิมนะ ลองกบกระโดดดูดีครับ อยากรู้ว่าเป็นไง อืมกระโดดดีนะ กระโดดได้ดีครับ ตีไปไกลด้วยนะครับ
A few minutes later.
โอเคครับเปลี่ยนเป็นกบยางละ ไม่ไหวครับกบกระโดด ติดไปหมดเลยไม่มีท่อ ยืนตรงนี้ดีกว่า ตีง่ายกว่าตรงนี้ โอเคครับเปลี่ยนมาเป็นหนอนยางดูบ้างนะกบไม่เอาเลย เฮ้ยเหมือนกัดเลย อ้าวไม่มี ยากนะ น้ำหมานะคูน้ำตรงนี้นะครับคลองนี้ปกติน้ำน้อยนะนี่น้ำเยอะมากนะครับ ลองดูว่าคลองนั้นไม่กัดเหรอ ฝนตกว่ะทุกคน ฝนตก เขาบอกว่าช่อนตอนช่วงฝนตกเนี่ยกินดีนะครับมาลองดู เมื่อกี้ยังแดดออกจ้าอยู่เลย มาครับหลังจากหลบฝนมานะ เริ่มเบาลงละ เรามาหลุมเดิมดีกว่า แต่เขาบอกตอนฝนตกมันไม่ค่อยกัดปะมันจะกัดแค่ตอนเริ่มตกไม่ตกมาสักพักแล้วฝน เฮ้ยกัดครับ ไม่โดนนะ เมื่อกี้กัดไม่โดนครับโอ้โหโฉบเลยอะ เมื่อกี้กัดเนี่ย เมื่อกี้กัดตู้มเลยแต่ไม่โดน มามา ไม่กลับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ โอ้มันคายเหรอ โอ้คายครับผม มันโดนแล้วเปล่าเมื่อกี้ โอ้เอาใหม่ใหม่ โอ้กัดไม่ไม่โดนเบ็ดครับ หรือผมต้องวัดเลยวะเนี่ยส่งนานไปปะ เริ่มมันแล้วทุกคน น่าจะยังไม่ไม่เข็ดหรอกมั้งเพราะว่าไม่โดนเบ็ดนะครับเมื่อกี้ไม่ได้วัดด้วย น่าจะตัวเดิมเมื่อกี้เลยครับ เดี๋ยวย้ำไปเรื่อยๆดู แต่แบตกล้องจะหมดแล้วอ่ะ
หลังจากนั้นผมก็ตีเบ็ดอยู่นานเลยครับผมสุดท้ายก็มันไม่เอาต่อเลยนะครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะ ก็คือพลาดไปนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับตัวนี้
ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมก็วันนี้ก็กลับไปทั้งหมดสองสามที่นะครับ ด้านส่งสายยาวไม่ใช่ส่งสายยาวไปดิส่งสายนานเกินไปนะครับ แบบไปรอสายจะให้สายเดินนะมันไม่ได้นะมันต้อง ประมาณสองสามวิก็พอแล้วก็วัดนะครับดันกลายเป็นแบบส่งเหมือนเท็กซัสเลยจบครับอดครับผมวันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับครั้งหน้าเอาใหม่นะครับ ก็นานาก็แนะนำวิธีการตกกันได้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ